โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
Hug-Net
สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net นะครับ คลิปนี้มาอัปเดต โปรโมชั่นที่น่าสนใจของ dtac ระบบเติมเงิน ประจำเดือน พฤศจิกายน 2566 กันครับ โปรโมชั่นนี้เป็นโปรโมชั่นสำหรับซิมใหม่ ที่เปิดใช้งานไม่เกิน 7 วัน เครือข่าย dtac ระบบเติมเงินนะครับ รายละเอียดของโปรโมชั่นจะเป็น เน็ตความเร็ว 15 เมก ที่ปริมาณการใช้งาน 30 จิกต่อเดือน หลังจากนั้นปรับเป็นความเร็ว 384 kbps นะครับ จนครบรอบ 30 วัน ตัวนี้มีโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ครั้งละ 15 นาที ตลอด 24 ชั่วโมง แถมให้ใช้งาน อายุการใช้งานต่อรอบอยู่ที่ 30 วัน ระบบต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 200 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 286 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ช่วงนี้โปรโมชั่นของค่ายมือถือต่างๆ ยังคงเป็นแบบจำกัดปริมาณอยู่นะครับ ถ้ามีความเคลื่อนไหวอื่นๆ หรือโปรโมชั่นที่น่าสนใจ จะนำมาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ สวัสดีครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-Net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-Net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-Net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ